ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีชายคนหนึ่งชื่อว่าวิชิต ผู้หลงใหลในความงามของแมลง เขาเป็นนักสะสมและสตาฟแมลงที่มีชื่อเสียง คนในหมู่บ้านรู้จักเขาในฐานะชายผู้ชื่นชอบการจับแมลงมาทำเป็นตัวอย่างสตาฟ ไม่ว่าแมลงปีกแข็งหรือผีเสื้อสีสันสวยงาม วิชิตมักจะใช้เวลาเดินป่าตามล่าแมลงเหล่านี้อย่างมุ่งมั่น เขาไม่สนใจเสียงคัดค้านจากใคร แม้กระทั่งเด็กๆในหมู่บ้านที่มองว่าเขาโหดร้ายต่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ คืนหนึ่ง ขณะที่วิชิตกำลังสำรวจป่าลึกเพื่อหาแมลงหายาก เขาเดินเข้าไปในป่าพื้นที่ที่เขาไม่เคยสำรวจมาก่อน ป่าที่นี่เงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงจิ้งหรีดร้อง ไม่มีเสียงลมพัด มีเพียงความมืดที่แผ่ปกคลุม ทันใดนั้นเขาเห็นแสงสว่างริบหรี่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เมื่อเขาเดินตามแสงนั้นไป มันนำเขาไปสู่ปากถ้ำโบราณที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบ ปากถ้ำนั้นมีสัญลักษณ์แปลกๆ แกะสลักไว้บนหิน สีของมันเหมือนถูกย้อมด้วยเลือดเก่าแก่ที่แห้งกรัง วิชิตลังเลอยู่ชั่วครู่ แต่ความอยากรู้อยากเห็น และความทะเยอทะยานที่จะได้พบแมลงหายากกลับชนะความกลัว เมื่อก้าวเข้ามาในถ้ำ อากาศภายในเย็นยะเยือก แม้จะไม่มีลมพัด วิชิตส่องไฟฉายไปรอบๆ พบว่าผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดโบราณที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีเสื้อสีดำ เขาเห็นภาพของมันบินอยู่เหนือร่างมนุษย์ที่ล้มลง และภาพของคนที่มีใบหน้าแสดงความทุกข์ทรมาน มันอาจจะเป็นตำนานโบราณอะไรสักอย่าง วิชิตพึมพำกับตัวเอง โดยไม่สนใจความน่าขนลุกของสถานที่ เมื่อเดินลึกเข้าไป เขาก็พบกับผีเสื้อสีดำสนิทตัวหนึ่ง มันเกาะอยู่ที่ก้อนหินอย่างนิ่งสนิท ขนาดของมันใหญ่กว่าผีเสื้อทั่วไป และปีกของมันมีลวดลายสีทอง เรืองแสงราวกับเปลวไฟ แมลงตัวนี้งดงามจนวิชิตแทบลืมหายใจ นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต วิชิตพึมพำ พลางค่อยๆหยิบกล่องจับแมลงออกมา เขาเดินอย่างระมัดระวังเข้าไปใกล้ผีเสื้อสีดำตัวนั้น แต่ก่อนที่เขาจะทันได้เอื้อมมือถึง ผีเสื้อกลับขยับปีก มันบินวนรอบตัวเขาอย่างช้าๆ ราวกับกำลังสำรวจวิชิต ดวงตาของมันเรืองแสงเล็กน้อยในความมืด ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้นเสียงกระซิบลึกลับดังก้องไปทั่วถ้ำ เป็นเสียงแหบต่ำเหมือนมาจากทุกทิศทาง เจ้าผู้หลงใหลในความงามที่พรากชีวิตผู้อื่น บัดนี้เจ้าจะได้รู้จักความงามที่เจ้าถวิลหา และต้องแบกรับคำสาปแห่งปีกไปชั่วนิรันดร์ ก่อนที่วิชิตจะทันตอบโต้ ร่างกายของเขาก็ถูกแสงสีทองจากผีเสื้อกลืนกิน ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง ราวกับกระดูกและกล้ามเนื้อของเขาถูกบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องของเขาถูกกลบด้วยเสียงแมลงที่ดังแว่วในอากาศ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองไม่ได้ยืนอยู่ในร่างมนุษย์อีกต่อไป เขากลายเป็นผีเสื้อสีดำสนิทตัวหนึ่ง ปีกของเขางดงามยิ่งกว่าผีเสื้อใดๆ ที่เขาเคยจับมา แต่ร่างกายกลับเปราะบางทุกการเคลื่อนไหวคือความลำบาก เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะได้ริมรสความกลัวที่เจ้าเคยมอบให้กับผู้อื่น บินต่อไปเถอะ หากเจ้าสามารถหนีได้ วิชิตรวบรวมพลังทั้งหมดบินออกจากถ้ำ แต่ทันทีที่เขาออกมา ความยากลำบากก็ได้เริ่มต้นขึ้น ที่ลำธารใกล้ปากถ้ำ เขาเห็นกบตัวใหญ่กำลังนั่งอยู่ กบตัวนั้นมองตรงมาที่เขา ดวงตาของมันเป็นประกายราวกับมองเห็นเหยื่อ วิชิตพยายามบินหนีอย่างสุดชีวิต แต่การกระพือปีกของเขาช่างเชื่องช้า ทุกครั้งที่เขาบินสูงขึ้น กบตัวนั้นก็กระโดดตามมา จนกระทั่งในที่สุด วิชิตบินขึ้นเหนือยอดไม้ได้สำเร็จ เขารอดจากกบตัวนั้นมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ความเหนื่อยล้าก็เริ่มเล่นงานเขา เขาพยายามบินหาอาหาร สิ่งเดียวที่เขาจะสามารถกินได้ นั่นก็คือน้ำหวานจากดอกไม้ ซึ่งน้ำหวานจากดอกไม้กลายเป็นแหล่งพลังงานเดียวของเขา แต่การดูดน้ำหวานกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ลิ้นของเขาอ่อนแอเกินไป และการดูดน้ำหวานแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลานานและพลังมหาศาล ขณะที่เขาพยายามดูดน้ำหวานจากดอกไม้ดอกหนึ่ง แมงมุมตัวใหญ่ก็ปรากฏตัว มันเคลื่อนตัวช้าๆ ใกล้เข้ามา วิชิตรีบกระพือปีกบินหนี แต่ใยบางๆของแมงมุมนั้นกลับเหนียวเหนอะหนะ เขารู้สึกว่าปีกข้างหนึ่งของเขาเริ่มติดใยของมัน ไม่ เขาร้องในใจ พยายามดิ้นรนจนปีกของเขาที่แสนบอบบางฉีกขาดบางส่วน เขาบินออกมาได้ แต่การสูญเสียส่วนหนึ่งของปีกทำให้เขายิ่งอ่อนแรงลงไปอีก วันหนึ่ง ขณะที่วิชิตกำลังพักอยู่บนกิ่งไม้เพื่อหลบฝนใหญ่ เขาไม่ทันรู้ตัวว่ามีนักสะสมแมลงอีกคนกำลังยืนอยู่ใกล้ๆ ชายคนนั้นมองเห็นเขาและตื่นตะลึงกับความงดงามของปีกสีดำและลายสีทองเรืองแสง เจ้าคือสมบัติที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต ชายคนนั้นพูดขึ้น วิชิตพยายามบินหนี แต่ปีกที่เสียหายทำให้เขาบินได้ช้าเกินไป ชายคนนั้นใช้กล่องจับแมลงขังเขาไว้ได้สำเร็จ เขารู้ดีว่าความตายกำลังจะมาถึง ในห้องสะสมที่อัดแน่นไปด้วยกล่องไม้และตู้กระจก ชายผู้เป็นนักสะสมแมลงเตรียมเครื่องมือสำหรับการสตาฟอย่างพิถีพิถัน บนโต๊ะมีแผ่นโฟม แหนบ เข็มหมุด และกระดาษแก้วสำหรับกดปีกแมลงให้เรียบ เจ้าจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่คนอื่นได้ชื่นชมตลอดไป ชายคนนั้นพูดพลางหยิบกล่องจับแมลงขึ้นมา เขาเปิดฝากล่องช้าๆ และหยิบผีเสื้อออกมาอย่างเบามือ วิชิตรู้สึกถึงมือที่หยาบกร้านของมนุษย์สัมผัสร่างอันบอบบางของเขา กระบวนการเริ่มต้นขึ้น ชายคนนั้นหยิบขวดเล็กๆ บรรจุสำลีชุ่มไปด้วยสารเคมีที่มีกลิ่นฉุนออกมา มันคืออีเทอร์ สารที่ใช้ทำให้แมลงหมดสติอย่างรวดเร็ว วิชิตถูกใส่ลงในขวดแก้วใบเล็กที่มีกลิ่นอีเทอร์รุนแรง อากาศรอบตัวเขาเริ่มบางเบา สติของเขาเริ่มเลือนลาง เมื่อวิชิตหมดสติไป ร่างของเขาถูกวางลงบนแผ่นโฟม ชายคนนั้นหยิบแหนบขึ้นมา และค่อยๆจัดท่าทางของเขาให้สวยงามที่สุด ปีกสีดำที่เปราะบางถูกกางออกอย่างช้าๆ ด้วยมือที่คล่องแคล่ว จากนั้นเขาใช้เข็มหมุดปักลงที่กลางอกของวิชิต เพื่อยึดร่างไว้บนแผ่นโฟมอย่างมั่นคง เสียงเข็มทะลุร่างทำให้ความทรมานในจิตใจของวิชิตพุ่งพล่าน เขาไม่สามารถขยับตัวได้ แต่รับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน ปีกทั้งสองข้างของเขาถูกกดทับด้วยกระดาษแก้วบางๆ และยึดไว้ด้วยเข็มหมุด เพื่อทำให้เรียบและอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ ชายคนนั้นตั้งใจให้ร่างของวิชิตเป็นผลงานชิ้นเอกของเขา อีกไม่นาน เจ้าก็จะกลายเป็นความงามอมตะ นักสะสมพูดกับตัวเอง หลังจากร่างถูกจัดวางเรียบร้อยแล้ว ชายคนนั้นวางแผ่นโฟมไว้ในกล่องอบแห้งเพื่อกำจัดความชื้นทั้งหมด กระบวนการนี้จะใช้เวลาหลายวัน แต่นักสะสมรู้ดีว่าความอดทนจะให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า สุดท้ายเมื่อร่างของวิชิตแห้งสนิท ปีกอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์ เขาถูกนำไปติดตั้งไว้ในกรอบกระจกที่ประดับอย่างประณีต ชื่อผีเสื้อสีดำแห่งป่าโบราณ ถูกเขียนด้วยหมึกทองวาววับบนป้ายเล็กๆด้านล่าง เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของเขาเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าจะได้ชื่นชมความงามของเจ้าในนิรันดร วิชิตถูกขังอยู่ในความงดงามของตัวเองตลอดกาล มองดูผู้คนที่ผ่านเข้ามาชื่นชมเขา โดยไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน